ริต้า ศรีริต้า ยืนยันจัดฉลองแต่งงานกับกรณ์ ณรงค์เดชตามกำหนดเดิม แต่มีมาตรการพิเศษยันตระหนักถึงวิกฤตโควิด-19 แต่เลื่อนไม่ได้จริงๆ สืบเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดโรคโควิด-19 ส่งผลให้งานอีเวนต์ คอนเสิร์ตต่างๆ ที่กำหนดจัดขึ้นในช่วงนี้ มีประกาศยกเลิกหรือเลื่อนการจัดงานออกไปอย่างไม่มีกำหนด เพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมงาน และป้องกันการแพร่กระจายโรคในประเทศไทย ในขณะที่บางงานก็ไม่สามารถเลื่อนได้จริงๆ อย่างกรณีของนางเอกสาวริต้า ศรีริต้า ซึ่งมีกำหนดการฉลองแต่งงานกับแฟนหนุ่มไฮโซกรณ์ ณรงค์เดช ในวันเสาร์ที่ 29 กุมภาพันธ์นี้ โดยล่าสุดศรีริต้าก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศถึงแขกที่มาร่วมงานแต่งว่าตนและพี่กรณ์ตระหนักถึงสถานการณ์โควิด-19 แต่ไม่สามารถเลื่อนการจัดงานแต่งได้ จึงได้มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยของแขกที่มาร่วมงานโดยจัดเตรียมทีมแพทย์คอยตรวจวัดไข้ มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อไว้ให้บริการ อีกทั้งทางโรงแรมยังได้จัดน้ำยาฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดพื้นที่ทั้งหมด เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ด้วย สำหรับแขกที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากกลุ่มประเทศเสี่ยง สามารถร่วมแสดงความยินดีได้ทางไลน์หรืออินสตาแกรมของทั้งคู่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Instagram ศรีริต้า เจนเซ่นนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ